คุณแม่กระซิบ กระซิบขอปู่
แม่ได้หลายปานใดวังหันแม่
แม่
ได้หลายปานใดคุณแม่
แม่กระซิบปู่ว่าจังได
แม่บ่ได้หลายดอกล่ะเพิ่นมาขายให้
บ่ บ่
อ๋อ
อืมขายแล้วอันซื้อแล้วคักๆเพิ่นก็มาคืนเงิน
ว่า บ่แม่มัน
แม่กระซิบว่าจะได้บ้างจ้ะเอาเด้ ถามอีแม่อีก
<laughs> เจตังเราเห็นเลย
ขอโชคประจำแม่จ๋า
โอ้ยแม่ก็ขอบอกบอกบ้านบอกซองไว้เพิ่นนำให้ล่ะ
จ้าแม่
อ๋อ
ขอพรเพิ่นเนาะ
ขอพรเพิ่น
แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่เลขน่ะคือได้อยู่ แต่ว่า
ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ข้างน้อย
บ่ได้หลาย
แม่น
อืม
แม่ก็แสดงว่าแม่เอาตัวเลขของอาจารย์นั่นบ่จ้า
แม่น
อื
<laughs>
มแม่อยู่ไสน้อ
มาจากงวดแล้วแม่
แม่มาสี่เที่ยแล้วเด้
บ่อืม
ถือสี่เทื่อบ่
ถือสี่เที่ยแต่หั้งบ่หลายคือกัน
เดี๋ยว
อืม
มาสี่เทื่อถือสี่เทื่องวดนี้ได้ตัวใดแม่
แม่คิดแม่ได้นะ
ฟังนำอาจารย์นี่ล่ะเนาะ
กันพวกแม่ก็มาหาเจ้าตัวอยู่ลานจอดรถ
โอ้ <laughs> งวดนี้ได้ฟังบ่อาจารย์ว่าตัวใด
ได้ฟังอยู่
ตัวใด
เพิ่นมาแปดกับแปดนำเพิ่นนะ
เป็นแปดกับแปดนำเพิ่นล่ะเนาะฟังความเพิ่นอย่างเดียวเนาะ
เขี่ยวปูออกแล้วพุ่นน่ะเอาปูออกเล่าขึ้น
ว่าแปดนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ให้มีแปดแล้วแม่
จ้าเหมือนเพิ่นก็บอกว่าจังซั่นล่ะลูกแต่ว่าก็ก็สิฟังความเพิ่นล่ะแม่นสิไปนอนฝันอยู่เรือนอยู่ซ่านบ้านซองไสมันก็บ่ทอ
แม่นบ่ อืม
พอเพิ่นดอกว่าติเนาะแม่เนาะ
เพิ่นว่าดอก แม่น
แล้วแม่ฝันบ่งวดนี่
อยู่มาจนว่าสิเจ็ดสิแปดสิบแล้ว
แม่ฝันบ่งวด
แม่ก็บ่ฝันเป็นเด้เอาแต่นำเพิ่นอย่างเดียว
วังหันวังหันเห็นไปซึมปู แสดงว่าสิขอหลายๆแม่นบ่งวดนี้
<laughs> ก็อยากได้หลายอยู่ล่ะเนาะ
ติ
เอารางวัลอันลอตเตอรี่พุ่นล่ะเป็นหยังติ
เอารางวัลใดแม่ เอารางวัลใดล่ะ ที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
จ้ะแม่
มันจังบ่มีผู้ขึ้นผู้นั่นขึ้นมาเนาะ
อืมไอ้ว่ามาสี่เทื่อถูกเทิงสี่เทื่อ
เฮาจังได้แล้วคือจบ ที่เทื่อแล้ว
จ้ะ
จ้า
ป๊าดดวงดี
เอารางวัลที่หนึ่งมันถึงจะไม่ต้องคืนไม่ต้อง
ที่เทื่อ ที่เทื่อตั้งก็บ่ได้หลายแหมแบบว่าเฮาก็ทุนหน่อยเนาะ
ครึ่ง
เทื่อนี้สิเป็นที่
จ้ะแม่
ตามกำลังศรัทธาผู้เฒ่านี่
ห้า
จ้า
ล่ะ
สาธุแม่นะคะซื้ออะไรก็ได้ให้มีแปด
สาธุเนาะแม่เนาะ
จ้า
แปดเก้า
แปดเก้าสันวาจารย์แล้วปล่อย แต่ว่าเจตู่มีอันหนึงให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะเบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ จ้า
แม่เบิ่งนำแม่เปียง
เอาอีแม่แล้วสิเบิ่งเอาแม่เบิ่งเด้อ
เจตู่แม่ก็แฮงเบิ่งประจำตัวเจตังหมู่นี่
นั่นนั่นแม่เบิ่งแม่วงกลมให้อย่างดีแม่แม่
ขอบคุณแม่ขอบคุณหลายๆแม่ฮู้จักฮอดเจตู่เจตัง
เออเราจักฮอดเจตู่เจตัง
จักบ่ทุกคน
นั่นแม่แม่เพิ่นวงกลมให้อย่างดีแม่แม่ให้แม่เห็นเป็นตัวใดแม่ เห็นบ่แม่
วงกลมนี่เห็นบ่
เออนั่นละแม่นั่นละเอ้า ที่แม่เห็นเป็นตัวใด นั่นละมองวงกลมนั่นเลยมือมือแม่ขึ้นไปจักหน้อยนั่น
โอ้ยแม่ก็เอาน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
กะน้ำเพิ่นนั่นละแต่ว่าแม่เห็นตั้วใด
โอ ย บ่แม่นแปดสามติลูก
แปดสามพะนะเจตังอีแม่เราเห็นแปดสาม
บ่แม่นแปด
แม่เห็นตัวไหน
อีแม่เราเห็นแปดสาม
แม่
แม่เห็นเลข
แม่ว่าแม่เห็นแปดสามละ
อีแม่เห็นแปดสาม
แปดสามบ่แม่
จ้าสาธุเป็นบารมีเด้อปู่เด้อ
สาธุ แม่เราเห็นแปดสามพี่น้อง แต่เกตูเห็นสองแปด
ลูกเห็นแปดสาม แปดสามลูกก็สิเอาน้ำปูนี่ละเด้อแปดสามปูให้ก็สิเอาน้ำปูนี่ละ
ซีมหูปูแล้วบาด
อืมซิมหูปูแล้ว
ว่าให้ตัวไหนแม่แปดสาม
บ้านนี้ บ้านเลขที่หนึ่งหมู่สิบเอ็ดบ้านหัวสร้างสว่างอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามเด้อปูเด้อ
อืมเนี่ยเรามาแต่มหาสารคาม
สา
มหาสารคาม
โอ
แม่เห็นตัวไหนจ้ะ
้
แม่เห็นแปดสามไหมล่ะนี่นี่
บอกยางงามเลยแม่นบ่แม่
แม่น
วงกลมไว้ให้อย่างดี
วงกลมให้อย่างดี
เอาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันกับคุณแม่เพิ่นเด้อคุณแม่เพิ่นเห็นแปดสาม อยู่หม่องวงกลมนี่เด้อค่ะเด้อนี่จ้ะพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็ใส่ดุลพินิจพิจารณาเอา แต่ว่าเจตู่เห็นสองแปดจ้ะแต่คุณแม่เห็นแปดสามบ่สองแปดก็สามแปดเด้อพี่น้องเด้อจ้ะมักก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ อืม
ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
เอารัชนี รัชนี แม่หวัดดีค่ะ หวัดดีจ้า สาวน้อย หวัดดีค่ะ รัตมณี
สวัสดีค่ะ
อ้าวพี่น้องก็เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทาง ไปชาร์จแบตไว้พร้อม ไม่สดบ่นะ
บ่ค่ะบ่ ทำคลิปหน่อยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นไม่ได้ทำ
โอ้ยนั่งข้างหน้าปุญาญาพี่ดอก จังโฮมมึงนี่จังโฮม แปดสาม คุณแม่เพิ่นเห็นแปดสามเจตู่เห็นเป็นสองแปดเนาะค่ะเนาะเอาพี่น้องก็ใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะจ้ะเนาะสำหรับตัวเลขอยู่ข้อปูวงกลมไว้ให้อย่างดีเนาะค่ะเนาะพี่น้องเอารวยๆสุขสุขคนนะจ้า